เคยไหมครับ ที่ความโกรธพุ่งขึ้นมาจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วใน1 นาทีนั้น เราจะทำยังไงให้ความรู้สึกนี้สงบลงได้บ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องการจัดการกับความโกรธที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง เพราะผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยมีประสบการณ์ที่ความโกรธทำให้เราเผลอทำอะไรบางอย่าง หรือพูดอะไรบางอย่างที่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง ความโกรธเปรียบเหมือนไฟ ที่เผาผลาญใจของเราและคนรอบข้างให้ร้อนรน และในหลาย ๆ ครั้ง เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้ครับ แต่เราสามารถควบคุมใจของเราได้ครับ ผมมีวิธีง่าย ๆ ที่ใช้เวลาแค่1 นาทีเท่านั้น เมื่อความโกรธเริ่มก่อตัวขึ้นมา ให้ลองทำตาม 3 ขั้นตอนนี้ครับ หยุด stop ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ ให้หยุดการกระทำนั้นทันที ลองหยุดพูด หยุดคิด และหยุดการเคลื่อนไหวของร่างกายลงชั่วขณะ หายใจลึกๆ breathe หายใจเข้าช้าๆ ให้ท้องพองออก แล้วหายใจออกช้าๆ ให้ท้องยุบลง ทำซ้ำๆสัก 3-5 ครั้ง การจดจ่อกับการหายใจจะช่วยดึงสติให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และลดระดับอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านลง สังเกต observe ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกาย ความตึงเครียดที่หน้า หน้าอกที่แน่น หรือความร้อนที่เกิดขึ้นในใจ สังเกตเฉยๆ โดยไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดี การยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น จะทำให้เราเห็นว่า ความโกรธก็เป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปได้ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องทางธรรมนำใจ เพื่อไม่พลาดทุกตอนนะครับ แล้วเจอกันในทางธรรมนำใจตอนต่อไป สวัสดีครับ